สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุขคนเมื่อนี้ก็พบเจอยายนิวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย บอสบอยโพสต์แบบนี้ทำแบบนี้มาสามปีแล้ว FC แห่คอมเมนต์รัวๆพี่น้องก็คือว่าล่าสุด บอสบอยแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องเพิ่นนั่นเฮ็ดกลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อย อี พี ที่หกพี่น้อง เพิ่นเราบอกว่า สามพันห้าร้อย คนแล้วทำทุกเดือนเดือนละสาม อี พี อยู่ตรงนี้มาสามปีกว่าพี่น้องก็ยัง ให้กำลังใจดีสนับสนุนเหมือนเดิมตามมาที่กลุ่ม อี พี หก นะครับท่านพี่น้องจ้า ป้าดสุดยอดมากพี่น้องแต่ว่าบอสบอยเราก็เฮ็ดอันเดือนละสามเที่ยเฮ็ดแบบนี้มาสามปีแล้วคือ FC ก็ให้กำลังใจล้นหลามพี่น้อง FC บ้าน เอ บี นี่สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆบอสบอยแล้วก็คอมเมนต์ อี พี ที่หกเต็มวงหมอลำใจเกินร้อยแอนอรดีบอยศิริชัยงานงิ้วอำเภอกระนวนพี่น้อง FC ก็ว่ารอในกลุ่มแล้วเหมาเหมาทุกเดือนตั้งแต่ มีเหมาเหมาครับรักใจเกินร้อยสนับสนุนตลอดจ้าสันพี่น้องสุดยอดมาก สนับสนุนร่วมทุกกิจกรรม เหมาทุกเดือนไปหน้าเวทีบ้างที่ไหนใกล้บ้านฮักจ้ารอในกลุ่มแล้วจ้าเหมาเหมา ซื้อเหมาเหมาตลอดจ้ามื้อแลงกสิไปให้กำลังใจหน้าฮานจ้าว้าวสุดยอดมากพี่น้องจ้ารอในกลุ่มแล้ว อี พี หก รอเหมาเหมาเดือนธันวาคม หกเจ็ดต่อค่ะบอสบอยซอแอนใจเกินร้อยฮักเด้อจ้าสุดยอดมากจ้าสุดยอดมากอีหลีพี่น้องจ้า ตามมาตั้งแต่ เอ บี Story แล้วค่ะทุก อี พี สุดยอดมากจริงๆค่ะ ท่านนี้ก็ว่ายินดีสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยรักน้องแอนน้องบอย ยินดีสนับสนุนจ้าสามปีแล้วเมาเมาดูแล้วมีความสุขจ้ายิ่งมีเต้าแฝดเข้ามายิ่งสนุกใหญ่เลยน้องเพชรน้องพลอยน่ารักที่สุดเลยจ้า เหมารอในกลุ่มแล้วค่ะรักและสนับสนุน บอสบอยซอแอนเสมอค่ะส่งกำลังใจให้นะครับ สู้ๆจ้าไอชาร์จแบต โทรศัพท์ด่วนครับผมเจอกันหน้าเวทีจ้า อยากเห็นผู้เข้าชมในกลุ่ม สี่พัน ขึ้นนะคะสุดยอดมากจริงๆค่ะ พร้อมจ้ากาแฟพร้อมแบตพร้อมเน็ตพร้อมจ้า ท่านนี้ก็ว่า ซื้อตั้งแต่ใจเกินร้อยเริ่มไลฟ์สดครั้งแรกจนถึงทุกวันนี้เหมาเหมาตลอดจ้าเหมาทุกเดือนมาสามปีแล้วจ้า ป้าสุดยอดมากพี่น้องจ้าโอ้ยคือ ที่สุดเลยจ้าเหมาทุกเดือนค่ะ ฟรีก็ดูทุกครั้งที่มีไลฟ์สด เอ บี พี พี สุดยอดมาก เหมารอทุกเดือนค่ะ ได้ดูย้อนหลังค่ะ สุดยอดมากจริงๆค่ะ บอสบอยซอแอน เหมาทุกๆ อี พี และสนับสนุนตลอดไปค่ะเพราะรัก เอ บี นะคะ พี่น้องสุดยอดมากจริงๆ เอฟ ซี เอ บี พี่น้องจ้า ขอให้บอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยตลอดไปจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย